ใครน่ะ เพราะเสียงร้องทำให้ร่างระหงเกิดอาการตกใจ สีหน้าบ่งบอกถึงความกลัว ท่านหันมองไปรอบๆบ้าน นี่ก็เริ่มจะค่ำแล้วหรือว่าจะเป็นโจร ไม่นานก็แทบกลืนน้ำลายไม่ลงคอ แล้วนี่เธอสมควรจะทำอย่างไรต่อไป ไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอกับสถานการณ์เช่นนี้ เท้าเรียวเล็กค่อยๆก้าวลงจากเตียงและเดินย่องออกจากห้อง ใบหน้าหันซ้ายหันขวาพร้อมคว้าร่มคันหนึ่งซึ่งวางไว้บนโต๊ะขึ้นมาถือ สองตากวาดหาเจ้าโจร แต่ก็ภาวนาขอให้ไม่ใช่ดังที่คิด ทว่าไม่นานลมหายใจของทิติวรดาต้องติดขัด ไม่เห็นร่างสูงใหญ่ของชายผู้หนึ่งอยู่ในเงามือ มือเรียวเล็กยกร่มคันยาวขึ้นฟาดทันทีพร้อมทั้งหลับหูหลับตาตีไม่ยั้ง ทำให้ใครอีกคนร้องเสียงโอดครวญออกมาพร้อมยกมือขึ้นปัด ผมเองดา คุณอาจ เข้ามาได้ยังไงคะ เพราะเสียงที่คุ้นเคยทำให้ทิติวรดาต้องรีบลืมตาขึ้นมอง ปีนรั้วเข้ามา อัคนีตอบยังไม่สะทกสะท้านแถมยังปั้นยิ้มหวาน ทำตัวเป็นโจรหรือคะ สาวเจ้าบอกอย่างอารมณ์เสียระคนไม่ชอบใจ ไม่รู้อีกฝ่ายคิดอะไรอยู่ นี่ถ้าเธอมีปืนแล้วขืนลั่นไกยิงเขาขึ้นมาจะทำอย่างไร ไม่ห่วงตัวเองหรือไง ถึงได้มาเล่นพิเรนเช่นนี้ ก่อนส่งสายตาไปตวัดค้อน ใบหน้าเริ่มเบื้องตึงบอกความรู้สึก ครับ โจรคนนี้อยากได้หัวใจคืน เป็นอีกครั้งที่ชายหนุ่มตอบกลับเร็วไว แถมยังขยับตัวเข้าไปใกล้ร่างระหง ไม่มีทางค่ะ ดามีคนรักใหม่แล้ว หญิงสาวทำเป็นปากเก่ง ใบหน้าสะบัดหนีและยกมือขึ้นกอดอก นั่นทำให้คนตัวโตลอบหัวเราะออกมาเบาๆแถมยังเดินรุกเข้าไปเฉยชิดกับทิติวรดา จึงทำให้เจ้าตัวขยับเท้าหนีพลางทำสีหน้าเลิกลัก คนรัก หรือว่าเพื่อนที่กำลังจะแต่งงานครับ สิ้นคำคนตัวเล็กทำสีหน้าตกใจ ไม่คิดว่าชายหนุ่มจะรู้พลางส่งสายตาตั้งคำถามอย่างสงสัย ผมรู้ ดาโกหกเพราะผมไปหาเขามาแล้ว ทิติวรดายิ้มไม่ออกยามถูกจับได้และไม่คิดว่าอัคนีจะถึงขั้นไปหาเพื่อนของเธอ พร้อมทั้งโล่งใจที่ไม่ต้องโกหกเขาอีกต่อไป ส่วนสาเหตุซึ่งชายหนุ่มไปหาเพื่อนของฝ่ายหญิงเพราะอยากจะไปพิสูจน์ให้รู้พร้อมจะร้องขอให้อีกฝ่ายจริงใจและรักสาวเจ้าให้มา ทว่าชายคนนั้นกลับหัวเราะดังลั่นแถมบอกว่าเขาเป็นเพื่อนของหญิงสาวและปราบดา เมื่อได้ยินดังนั้นจึงเหมือนลอยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้า ไม่อยากให้ผมมาหา จนกระทั่งต้องทำแบบนี้เลยเหรือครับ อัคนีถามเสียงเข้มเกิดความรู้สึกทดท้อในใจพร้อมเสียใจ แต่ไม่ได้โทษฝ่ายหญิง ค่ะ รู้แล้วก็ออกไปสิคะ ทิติวรดายังไม่เลิกทำเป็นเก่งทั้งที่ไม่นานยังนั่งชะเง้อคอมองเพื่อเฝ้ารอชายร่างโตอยู่เลย ไม่ครับ กรอบหน้าคมคายสายไปมา เมื่อไหร่จะเข้าใจคะ ว่าเราไปกันไม่ได้แล้ว หญิงสาวแซงถามออกไป และเฝ้ารอคำตอบ ใจนั้นเต้นตุ้มๆต่อมๆยามเห็นอีกฝ่ายเงียบไป คนฟังถอนหายใจเฮือกเจ็บนะไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกกับถ้อยคำซึ่งดังออกจากปากอิม แต่จะทำอย่างไรได้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดี ที่สำคัญใช้สติให้มากไม่เช่นนั้นต้องมาทุรนทุรายเหมือนอย่างในตอนนี้ พลางร้องถามออกไปหนึ่งประโยค ดาไม่รักผมแล้วหรือครับ ผมรักดานะ อยากให้ทิติวรดารับรู้ไว้ในคำที่เขาเอ่ยไม่บ่อยนัก จะให้ดาเชื่อหรือคะ ถามสวนกลับเร็วไวแม้ลึกๆจะรับรู้อยู่บ้างจากในตาคมกริบ แต่ใจก็อดหวั่นไหวไม่ได้ และเธอก็รับรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่คนสั่งการสังหารบิดา แต่กลับเป็นปัทมาที่เป็นอีกหนึ่งเหยื่อจากความประมาทของท่าน เท่าที่เธอพอจะรับรู้คือผู้ให้กำเนิดเร่งรีบกลับมาหาเธอในวันเกิดทำให้ประมาทขับรถไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง โดยภายในนั้นคือบิดามารดาของอัคนีและอีกคนเป็นมารดาของปัทมา ครับ ผมอยากให้ดาเชื่อ จะให้ผมพิสูจน์ก็ได้ เขาพร้อมจะพิสูจน์ถ้าหญิงสาวให้โอกาส พิสูจน์ ดีเลยค่ะ งั้นถ้าดาให้คุณพิสูจน์ด้วยความตายจะทำไหมคะ เธอกระตุกยิ้มแล้วร้องถาม ทำครับ เขาตอบอย่างมั่นใจ ไม่มีแววลังเลเลยสักนิดพลางมองลึกเข้าไปในแววตาคู่ใส ก่อนขยับตัวไปอีกด้านหนึ่งส่วนฝ่ายหญิงต้องร้องถามอย่างสงสัย จะไปไหนคะ ทิติวรดาต้องก้าวเท้าตามยามเห็นฝ่ายชายเดินเข้าไปในห้องครัว ในทันใดนั้นดวงตาเบิกกว้าง เอามีดมาทำไม อยากให้ผมตายไม่ใช่หรอครับ นี่ไง คำตอบของอัคนีเล่นงานให้ร่างอรชรถึงกับพูดไม่ออก ไม่คิดว่าเขาจะทำจริงกระนั้นยังทำเป็นเก่งพลางชัดหน้าขึ้น ทั้งที่ใจอ่อนยวบยาบไปหมดแล้ว เอาสิครับ ผมพร้อมจะตาย แต่ขอตายด้วยฝีมือของดา อัคนียื่นมือไปให้หญิงสาวและไม่นึกโกรธเลยถ้าเจ้าหล่อนรับมีดไป ส่วนคนฟังกลืนน้ำลายไม่ลงคอหนักกว่าเก่า สายตาดึงไปจดจ้องกรอบหน้าของอัคนีอย่างใจนึกหวั่น ชายหนุ่มมอบยิ้มให้เพื่อแสดงว่าเต็มใจจะตายและพิสูจน์ ก่อนยัดมีดใส่มือเล็ก ยามเห็นเจ้าหล่อนนิ่งเงียบไป ไม่เอานะคุณอา ทิติวรดาถึงกับตกใจ พยายามจะคลายมือออกจากมีดกระนั้นแล้วคนตัวโตจับมือของเธอกำไว้แน่นและพยายามจะดึงเข้าหาตัว ฝ่ายร่างระหงรั้งมือไว้สุดฤทธิ์ ใบหน้าส่ายไปมาเร็วไวเพื่อห้ามปราม เธอไม่ได้ต้องการแบบนี้จริงๆเสียหน่อย ทว่าอัคนีไม่รับฟัง ยังพยายามจะพิสูจน์ให้หญิงสาวรับรู้ พลางลอบยิ้มยามเห็นเจ้าหล่อนมีท่าทางห่วงใย คนบ้า ทิติวรดาแทบทรุดตัวลงกับพื้นเมื่ออย่างไรคนตัวโตก็ไม่ยอมหยุด ทำให้เกิดการยื้อยุดอย่างรุนแรงมากกว่าเก่าน้ำตาเออออกมาคลอหน่วย สีหน้าย่ำแย่ขึ้นเรื่อยๆไม่นานดวงตาต้องขยายกว้างเมื่อการออกแรงมากไปของเธอในครั้งนี้ ถึงกับทำให้มีดบาดข้อมือของชายหนุ่ม หญิงสาวหน้าซีดในทันใดและน้ำตารินไหลในทันที ใจหล่นร่วงไปอยู่ที่บนพื้นพร้อมมีดเล่มคมก่อนปากสั่นระริกและตะคอกออกมาเสียงดัง ออกไปจากบ้านของดาเลย ผมจะยืนอยู่ตรงนี้ ชายหนุ่มส่ายหน้าอมยิ้มไม่เห็นหญิงสาวกำลังห่วงเขา ฝ่ายหญิงพยายามฉุดรั้งแขนใหญ่ให้ออกจากบ้านต้องการให้เขาไปทำแผล ถึงแม้ไม่ลึกมากแต่ปล่อยไว้คงจะไม่ดีนะ ทว่าด้วยแรงอันน้อยนิดทำให้ร่างโตไม่ขยับแม้สักนิด น้ำตาเม็ดกลมก็ไหลรินลงมาไม่ขาดสาย กระทั่งเจอกับคำถามสวนกลับมา ถ้าไม่รักผมแล้วจะห่วงทำไมล่ะครับ เขาแค่อยากรู้ถ้าไม่รักจะห่วงกันไปทำไม ดาขอโทษ ไปทำแผลเถอะค่ะ หญิงสาวถึงกับต้องพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนนุ่มไม่แข็งกระด้าง เนื่องด้วยต้องการให้อัคนีรับฟังที่เป็นแบบนี้ก็เพราะห่วงเขารักเขา พลางส่งสายตาวอนขอ แต่ชายร่างโตไม่รับฟังเลยกลับเอ่ยบอกหนึ่งประโยค ผมรักดา สุมเสียงแสนจะหนักแน่น นับจากนี้ต่อไปเขาจะพูดคำนี้กับดีไซเนอร์คนเก่งจะไม่เก็บซ่อนความรู้สึกอีกต่อไป ถ้ายังมีโอกาส ไปสิคะ ร่างระหงไม่อยากรับฟังตอนนี้เพราะต้องการให้เขาไปทำแผล ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเธอจะอยู่ได้อย่างไร เพราะมีความรู้สึกหนึ่งแล่นเข้ามาอย่างท่วมท้น บางทีเธอต้องสะบัดความกลัวทิ้งไป แล้วเลือกในสิ่งที่หัวใจเรียกร้องกระนั้นอัคนีก็ดื้อด้านเหลือเกิน ชายหนุ่มส่ายหน้าและยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิม จนทิติรดาทนไม่ไหวอีกต่อไป ไปทำแผลก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาคุยกัน ถ้าไม่ยอมอ่อนลงคิดว่าคนตัวโตคงจะยืนอยู่ตรงนี้จนกว่าเลือดจะไหลหมดตัว ก่อนรู้สึกนึกโมโหอัคนีขึ้นมาอีก ผมรักดา เขายืนยันอีกรอบ ถึงจะเกิดขึ้นท่ามกลางความแค้นแต่คนตัวโตก็สัมผัสถึงมัน พลางนิ้วหน้าเมื่อรู้สึกเจ็บ คนบ้า ดาก็รักคุณ แต่ถ้าคุณตายไป ดาจะไปบอกรักใครล่ะคะ สถานการณ์เช่นนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาบอกรัก พลางกระโดดเข้าไปทุบอกกวางแล้วร้องไห้โฮ จากนั้นชายหนุ่มดึงตัวเข้าไปกอดพร้อมจูบลงบนขมับนวลเบาๆในตาเต็มไปด้วยความรัก ให้อภัยผมได้ไหมครับ หวังว่าสาวเจ้าจะให้โอกาสผู้ชายที่ทำพลาดไป ใบหน้าออดอ้อนน่าดู ส่วนคนฟังใจเต้นตึกตักพร้อมขบคิดในคำถามนั้น ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากแค้นเธอไม่แน่ใจเลยว่าจะลงท้ายด้วยรักได้ คุณปล่อยวางทุกสิ่งได้จริงๆแล้วนะหรือ เรื่องนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด อยากได้หัวใจอันบริสุทธิ์หาใช่ดวงใจที่มืดบอด ผมวางได้แล้วจริงๆครับเพราะผมรู้แล้ว ว่าความรัก สำคัญกว่าความแค้นเท่าใด หัวใจของผมเจียนจะขาดเมื่อไม่มีดา หัวใจทั้งหมดที่มีละแล้วซึ่งความเครียดแค้นในใจ หลงเหลือไว้แต่ความรักที่มีคุณค่า ผมขอโทษ ที่ทำให้ดาเจ็บ เมื่อคิดถึงสิ่งที่ทำลงไป ก็ปวดใจเหลือประมาณ แต่รับรองว่านับจากนี้จะขอทุ่มเททั้งหมดให้หญิงสาวพร้อมทั้งจะชดเชยในสิ่งที่ผ่านมา ด้านคนฟังคิดว่าถึงเวลาต้องตัดสินใจหนีหรือจะลองเดินกลับไปเสี่ยงดูอีกสักตั้ง ดวงตาหลับลงเพื่อตัดสินใจ ดาเอง ก็ขอโทษแทนคุณพ่อ คำตอบของเธอคิดว่าชายหนุ่มน่าจะพอเดาได้ ด้านอัคนีพยักหน้า การวางความแค้นความชิงชัง แล้วให้อภัยกันคือวิธีที่ดีที่สุด พลางยิ้มให้รักที่กำลังจะได้กลับคืนมา เราเอารักมารวมกันอีกครั้งนะ ดา ค่ะ ก่อนจะตอบ หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ รวบรวมแรงกำลัง เพื่อจะจับมือชายหนุ่ม แล้วก้าวผ่านบททดสอบในอนาคต ไม่ว่าบทสรุปของชีวิตในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เธอจะน้อมรับด้วยความยินดี แต่อย่างนั้นจะขอรักเขาไปตลอดกาล อัคนียิ้มกว้าง มีความสุขที่สุดเมื่อได้รักกลับคืนมา พลางขยับร่างเล็กให้ออกห่าง แล้วยื่นมือไปเช็ดน้ำตา ผมจะขอรักดาให้สุดหัวใจ และขอโทษสำหรับแผนรักแผนลวง สุดท้ายแล้ว ผมก็ตกอยู่ในมนต์สะกดของรัก และความดีของดา เขาเชื่อว่าเพราะความดีของทิติวรดาทำให้ความรักก่อเกิดขึ้น พลันร้องบอกคนบนฟ้า ขอบคุณพวกท่านที่เป็นกำลังใจให้ รวมถึงขออโหสิกรรมทั้งหมดให้กับฐานัท ดาจะรักคุณเพียงคนเดียว ถึงรักของเธอจะมาจากความชิงชัง แต่สุดท้ายหวังว่าจะจบลงอย่างสวยงาม และรักจะคงอยู่ตลอดไป ไม่ว่าเธอและเขาจะยังจับมือกันหรือไม่ในอนาคต จากนั้นหญิงสาวรีบพาชายหนุ่มไปหาหมอ แม้แผลไม่ลึก แต่ปล่อยไว้ก็ไม่ดี ด้านกรวิทย์ยิ้มออก ไม่เห็นคนที่รักและเคารพสุขสมหวัง จากนั้นพาคนทั้งสองไปยังโรงพยาบาล โดยการลวงแค้นในครั้งนี้ได้จบลงแล้วด้วยความรักที่เบ่งบานเต็มหัวใจ ตอนพิเศษ รักปราศจากแค้น คุณอาคะ เสียงเรียกขานใสๆทำให้อัคนีต้องชะงักเท้า พร้อมกับรีบหันมามองด้วยความห่วงใย ช่วยใส่รองเท้าให้ดาหน่อยได้ไหมคะ หญิงสาวมีสีหน้าลำบากใจ เมื่อต้องขอร้องสามี โดยเธอและอัคนีแต่งงานกัน หลังสิ้นสุดแผนลวงรักลวงแค้น ซึ่งผ่านมาแล้วเกือบหนึ่งปี ความรักค่อยๆผุดพลายขึ้น ต่างฝ่ายต่างพยายามเข้าใจกันและกัน การใช้ชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องง่าย เธอและเขาต้องผ่านบททดสอบมากมาย บางทีก็กระทบกระทั่งกันบ้าง แต่มือที่จับกันไว้ยังเหนียวแน่น โดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมา ตนเองเปรียบเสมือนไฟ อัคนีกลับเย็นเสมือนน้ำ จากนั้นหันไปยิ้มให้กับชาย ซึ่งนั่งยองๆลงบนพื้น ได้สิครับ ชายหนุ่มทำมันด้วยความเต็มใจ ต่อให้ทำมากกว่านี้ก็ไม่บ่น ต่อไปนี้ ผมจะเป็นคนใส่รองเท้าให้ดาเองนะ อัคนีเงยหน้าขึ้นมองดวงหน้าหวาน แต่สิ่งแรกที่เห็นคงจะเป็นหน้าท้องกลมนูนพลันยิ้มกว้างทันที เมื่อบัดนี้ทิติวรดากำลังอุ้มท้องลูกของเขาได้ร่วมหกเดือนแล้ว กระทั่งหวนคิดถึงเวลาที่ผ่านมา จะถือเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนสอนใจ โดยชายหนุ่มยังรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองมีส่วน ซึ่งได้เดินทางไปเยี่ยมปัทมาเสมอ ถึงอีกฝ่ายจะไม่ค่อยอยากพบหน้า ทว่ากลับสัมผัสได้ว่า เจ้าตัวลดทิฐิและแค้นลงบ้างแล้ว ซึ่งแอบหวังว่าในวันหนึ่งจะหมดจากหัวใจเฉกเช่นเขา พลางยันตัวขึ้น แล้วจูงมือกลมกลึงเดินไปขึ้นรถ สายตาของคนทั้งสองมีแต่ความรักบรรจุอยู่ ในทุกวันที่ยังมีลมหายใจ จะขออยู่เป็นคู่เคียงกัน ไม่ว่ามีอีกกี่ปัญหาจะฝ่าฟันไปให้ได้ อัคนีไม่ได้ก้าวเท้าขึ้นไปบนรถทันที กลับประดับยิ้มให้คนสนิทอย่างกรรวิทย์ ขอบใจนะ ที่นายอยู่กับฉันตลอดมา กรวิทย์คืออีกหนึ่งคนที่เขารักมาก แถมยังเป็นคนโปรดของบิดาและมารดาด้วยเช่นกัน พวกท่านยิ้มแก้มปริทันทีเมื่อรู้ว่าจะมีหลาน และกำลังจะย้ายกลับมาอยู่ที่นี่ชายหนุ่มเองต้องขอขอบคุณพวกท่านที่เมตตาชุบเลี้ยง รวมถึงขอโทษที่ริจะแก้แค้น ยินดีครับ พี่ชาย กรวิทย์ก้มศีรษะลงแล้วเดินเข้าไปกระแทกไหล่ จากนั้นเดินไปประจำตำแหน่ง แต่ก็ไม่ลืมหันไปส่งยิ้มให้กับทิติวรดา หรือว่าพี่สะใภ้ของเขา เห็นคนที่รักมีความสุข เขาเองก็สุขตามไปด้วย ไม่รู้เลยว่าเมื่อใดตนจะเจอกับความรักบ้าง ไม่นานรถคันโตได้เคลื่อนตัวช้าๆออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่ทั้งสามไปเป็นประจำ แต่ครั้งนี้ที่ไปปราศจากความแค้นเคือง ตลอดทางอัคนีคอยจับมือนุ่มไว้ พร้อมถามอย่างห่วงใย เพราะอายุครรภ์ที่มากขึ้นทำให้คนตัวโตแสนจะกังวล ส่วนทิติวรดาเชื่อเต็มอกว่า ในวันนี้ร่างกำยำสลัดแค้นทิ้งไปจนหมดเกลี้ยง เพราะมีความสุขที่ได้รักเขา ส่วนอดีตคนรักของเธออย่างปราบดา ในตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อมือใหม่ แต่ก็อดห่วงไม่ได้ วันนี้ผมพาดามาไหว้พ่อกับแม่ ชายหนุ่มคุกเข่าลงกับพื้น เมื่อมาหยุดยืนหน้าเจดีย์อัฐิของบิดาและมารดา พร้อมนำพวงมาลัยดอกมะลิไปวางไว้ด้านหน้าพลางหันหน้ามองทิติวรดาด้วยสายตาสดใส ไม่มีความมืดมนเข้าปกคลุม นี่คือผู้หญิงที่ผมรักครับ เขาบอกแล้วพนมมือขึ้นไหว้ ดาขอโทษแทนคุณพ่อด้วยนะคะ ดาสัญญาว่าจะดูแลคุณอักและรักเขา หญิงสาวบอกด้วยน้ำเสียงเศร้าในต้นประโยค ส่วนตอนท้ายเต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอขอสัญญาจะจับมือแกร่งให้แน่นที่สุด จะอยู่ดูแลเขา ไม่ว่าจะยามเจ็บ ยามทุกข์ หรือว่าตอนที่มีความสุข คนทั้งสองมักจะไหว้พระทำบุญเสมอ เพราะอยากจะอุทิศผลบุญให้ทุกคนที่จากไป ซึ่งอัคนีและทิติวรดาเรียนรู้จะใช้ชีวิตทุกวันอย่างรู้ค่า จะไม่นำเอาความแค้น ความโกรธ หรือว่ารอยร้าวในอดีตมาเป็นตัวชี้นำ จะใช้สติเป็นเครื่องมือนำทาง จากนั้นชายหนุ่มประคองร่างระหงขึ้น แล้วพาไปนั่งยังศาลาริมน้ำ บรรยากาศร่มรื่นทำให้จิตใจแสนจะสบาย สายลมพัดเอื่อยๆ ราวกับว่าลมฟ้าอากาศอยากจะร่วมยินดีกับความรักซึ่งก่อเกิด ก่อนมีเสียงหนึ่งดังขึ้น ผมคิดชื่อลูกของเราไว้แล้วนะ ดา ทิติวรดาหันมามองด้วยแววตาที่เฉิดฉายด้วยความอยากรู้ โดยที่เธอยังดูแลร้านตัดชุดวิวาเช่นเดิม ส่วนบริษัทอาหารมีคนที่ไว้ใจได้คอยช่วยดูแล รวมไปถึงอัคนีก็ให้คำแนะนำ อธิปัตย์มีความหมายว่า ความยิ่งใหญ่ ดาชอบไหม ในคราแรกซึ่งรู้ว่ากำลังจะมีลูก ดีใจ พร้อมออกอาการเห่อลูกในทันที แถมยังเกิดความรู้สึกพะวงไปหมด กลัวไปสารพัด แทบไม่อยากปล่อยให้ภรรยาอยู่ห่างตา ชอบค่ะ สาวเจ้าพยักหน้า ขอแค่เป็นชื่อที่เขาตั้งใจตั้ง ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ตนก็ชอบ โดยการใช้ชีวิตของเธอและเขา มักจะสลับกันเป็นช้างเท้าหน้า เรื่องใดที่อัคนีมีความรู้หรือความสามารถมากกว่า ทิติวรดาจะขอให้เขานำ แต่บางทีหญิงสาวก็จะเป็นผู้ตัดสินใจ แต่คนหน้า ผมขอเป็นผู้หญิงนะ สายตาคมกริบชักกรุ้มกริ่ม มีความหมาย แล้วถ้าได้ผู้ชายอีกล่ะคะ หญิงสาวร้องถาม ก็มีอีก จนกว่าจะเป็นลูกสาว ดาคงไม่ไหว แต่ผมไหวนะ ดา เขาบอกยังไม่สะทกสะท้าน แถมขโมยหอมแก้มนวลฟอดใหญ่ แล้วเลื่อนตัวลงไปจูบเบาๆ บนหน้าท้องกลมนูน อีกไม่นานแล้วนะ ที่จะได้พบหน้ากัน ซึ่งนับวันรอด้วยใจจดจ่อ พร้อมจะขอเลี้ยงลูกเอง โดยไม่แน่ใจว่าจะรับมือไหวหรือไม่ ส่วนทิติวรดาอมยิ้ม และยกมือลูบท้องเบาๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมาถึงวันนี้ ก่อนพิงศีรษะซบลงบนหัวไหล่ของสามี เรากลับจากที่นี่แล้ว ไปไหว้พ่อดากันนะ ขอบคุณนะคะ ที่ยอมให้อภัย หนึ่งอย่างที่เธอคิดว่าชายผู้นี้รักตนเอง เพราะเขายอมละวางจากความแค้น แถมมักจะไปไหว้บิดาของเธอด้วยเสมอ ครับ ผมก็ต้องขอบคุณดาที่ยอมกลับมาอยู่เคียงข้างผม ในเมื่อมีความรักสุขกว่ามีความแค้น อัคนีจึงไม่ลังเลอีกต่อไป จากนี้จะขอรักและดูแลหญิงสาวให้สมกับที่เจ้าหล่อนยอมให้อภัย แล้วเดินกลับมาอยู่ด้วยกัน พลันดึงมือสวยมากลุ่มไว้ ทิติวรดาเงยดวงหน้าขึ้นสบตากับสามี โดยภายในบ่งบอกถึงคำขอบคุณ ความรักและให้อภัย ก่อนที่คนทั้งสองจะพูดออกมาพร้อมกันหนึ่งประโยค ที่เป็นเสมือนคำสัญญา เราจะรักกันตลอดไป
เราจะรักกันตลอดไป